จากวันวันที่เราได้กินวันแรก กินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้น จำได้ไหมครับ
สี่ห้าชั่วโมงนี่แหละครับ
สี่ห้าชั่วโมง
ครับ
แต่ก่อนที่จะกินเนี่ย ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกิน
เดินไม่ได้
ลุกเดินไม่ได้เลย
ไม่ตึงไปหมดครับ
ตึงไปหมดแล้ว
รู้สึกมันเบาๆนะฮะขามันเบาแล้วมันเดินมันก้าวได้เดินกว้างขึ้นนะครับไกลขึ้นนั่นคือว่า อาการปวดไม่มี แล้วผมลองบีบบีบที่ขาดูนะครับมันไม่แข็งนะไปไม่ถึง ประมาณหกซอง ขานี่ดีขึ้นเลยครับ ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ากระดูกทับเส้นมันจะมีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้น โคนขานะครับแล้วก็ไล่ลงไปเนี่ย
ปวดเข่านะคะ นั่งยองๆไม่ได้ นั่งกราบพระก็ไม่ได้ นั่งกับพื้นไม่ได้ เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ไปหาหมอกายภาพบำบัดนะคะ ก็กินยาแก้ปวดบรรเทาไปวันแรกนี้ดีขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองวันแรกจะหนักนิดนึง
อืม
นะคะ มันจะหนักตรงตรงขาพับตรงนี้เหมือนมีมีเส้นเอ็นอะไรมากองเอาไว้ตรงตรงใต้ขาพับนะคะพอวันที่ห้าดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งหายค่ะ
หายเลยเหรอครับ
แกปวดเยอะ
ครับ
ทีนี้แกก็บอกว่า เป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ได้ไม่นาน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึง
ครับ
ตึงแล้วทีนี้แกก็บอกว่า มันเดินไม่ได้
ครับ
แกก็ตอนเช้าแกก็คลานเหมือนเด็กที่กำลังหัดคลานเดินออกคลานออกมาจาก ข้างในที่นอนแล้วทีนี้คนที่เจ็บเนาะแกก็รู้ตัวเองดี ทีนี้แกก็บอกว่าดูแลลูกเด้อ เป็นแบบนี้น่ะมันไม่หายดอกแกก็บอกอย่างนี้หนูก็เลย คิดอยู่ว่าจะทำยังไงแล้ว
ครับ แล้วทีนี้เนี่ย ได้มารู้จักกับอ่าสมุนไพรคู่นี้ นะครับ ได้ยังไง
ค่ะ อ๋อเกษมก็ได้บอกค่ะ
ที่จะกินเนี่ย ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกิน
เดินไม่ได้
ลุกเดินไม่ได้เลย
ไม่ตึงไปหมดครับ
ตึงไปหมดแล้ว ทีนี้กินไปประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้ว หลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไป ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ สงใจ จะไม่ตายแล้ว
แต่ไม่ตายแล้ว มันรู้สึก จากที่มันเคยตึง มันไม่ตึง
มันสบายขึ้นเยอะนะ
สบายขึ้นเยอะ ไม่น่าเชื่อนะครับ
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นนี่คือทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ถ้าจะทำก็ต้องไปฉีดยาแก้ปวด
ใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้ หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่ละครับ วันที่ห้าวันนี้วันที่หกวันที่ห้า
ห้า ห้า ห้าหกวันนี้แหละค่ะ
ห้าหกวัน
ห้าหกวัน
นะ
ครับ ดีใจด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับก็ คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหมอันนี้
เป็นค่ะเป็นค่ะเป็นเพราะสมุนไพรตัวนี้
ครับ
คู่กัน
เรามั่นใจเลย
มั่นใจค่ะ
ดีใจนะครับ ดีใจผมก็ดีใจ ครับอย่างน้อยๆมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะ จากที่เราแบบไม่มีหวังเรารู้สึกไม่มีหวัง
จ้ะ
แต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ยผมก็ดีใจด้วย
มีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้น โคนขานะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะตึง นะครับเส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ ขาขาแข็งนะฮะขาลักษณะเหมือนขาแข็งส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหัวเข่า นะครับหัวเข่านี่จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาเดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นผมเป็นมาประมาณห้าปีกว่า ผมรู้สึกจะไม่ไหว นะครับผมไม่ไหวแล้ว จน เป็นโรคกระเพาะด้วย แปลกใจมากครับว่าเอ๊ะทำไม กินกาแฟ นะครับกินกาแฟเข้าไปตัวนี้ทำไมมันมันอาการมันดีขึ้น คนที่มีความดันสูงเพราะวัดทุกวัน วัดปกติของผมนี่จะต้องร้อยสี่สิบขึ้นไป นะครับก็เลยวัดดูวัดความดันนะครับ เหลือร้อยยี่สิบสอง กินไปไม่ถึง รวมที่แกให้ไปด้วยนะครับ ประมาณหกซอง ขานี่ดีขึ้นเลยครับ นะครับขาดีขึ้นแล้วก็อาการ ไอ้ ผมจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะบริเวณหัวใจก็คือหลอดเลือดมันตีบตัน นะครับ อาการมันมันไม่กระตุกนะครับเพราะว่าปกติถ้าทำอะไรเหนื่อยๆมันจะกระตุกเลย นะครับผมต้องนั่งนิ่งๆนะฮะมันมันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับ ระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะ โดยปกติผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบกระปิดกระปอย
อืม
นะครับกระปิดกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่ มันมันไหลดีขึ้นนะฮะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลย อันนี้นะครับก็ รู้สึกดีใจมากนะครับก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมาก